วันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ภาพจากกล้องอินฟราเรดของหน่วยซีลทีมลบหกส่งตรงไปยังห้องสถานการณ์ทำเนียบขาว คือในแสงสีเขียวจางๆ นักรบไทยหลายร้อยคน ถูกโซ่ล่ามติดกับโต๊ะผ่าตัดโลหะเย็นยะเยือก ท่อแก้วแทงลึกเข้าไปในกระดูกสันหลัง ดึงสารเหลวใส น้ำไขสันหลังบริสุทธิ์ เพื่อปรุงยาอายุวัฒนะให้ฮุนเซน เสียงร้องโหยหวนเงียบงันในอุโมงค์ปิดตาย ถูกตัดขาดด้วยเสียงระเบิดจาก ซี ลบ ซี ซีม ทีมลบหกบุกเข้าแล้ว โลกได้เห็นหน้าตาจริงของปีศาจ ฮุนเซน เสียงระเบิดดังกึกก้องสะท้อนในอุโมงค์มืดมิด นักรบซีลสวมแว่นมองกลางคืนเคลื่อนไหวดุจเงา เสียงปืนกลสั้นดังเปรี้ยงปราง ขณะที่องครักษ์ของฮุนเซนล้มลงทีละคน ห้องทดลองลับกลายเป็นสนามรบ กลิ่นเลือดและควันปืนคละคลุ้ง ทหารไทยที่ถูกจองจำส่งเสียงร้องด้วยความหวัง ครั้งแรกในรอบเดือน ซีลทีมลบหกไม่เพียงช่วยชีวิต แต่ยังบันทึกหลักฐานชิ้นเอกวิดีโอการทรมานที่ถูกส่งไปยังศาลระหว่างประเทศทันที การบุกครั้งนี้ไม่ใช่แค่ปฏิบัติการ แต่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกตื่นจากฝันร้ายของระบอบเผด็จการ จากจุดสูงสุดของความสยดสยองนี้ ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของวันมรณะเวลา สองนาฬิกาฮุนเซนในอุโมงค์ลึกใต้ดินเซ็นคำสั่งไฟไหม้ชายแดนบังคับกองทัพเขต สี่ กลายเป็นเครื่องจักรสังหารภายใน สามสิบ วัน เวลา สองนาฬิกาสิบนาทีกองทัพเขต ห้า รับคำสั่งลับความมืดมิด เตรียมเปลี่ยนดินแดนไทยเป็นเตาเผาศพยักษ์ ไม่ใช่แค่สงคราม แต่เป็น ศึกฮิปลบสามความคลั่งของฮุนเซนที่ใช้เลือดทหารไทยล้างความอัปยศพ่ายแพ้ เขาสาบานว่าจะใช้กลวิธีโหดร้ายที่สุดเพื่อทำลายคำสาปยอมยกดินแดนของแซมเรนซีบัลลังก์ของฮุนมาเน็ตสั่นคลอนอย่างรุนแรงท่ามกลางเศรษฐกิจที่เน่าเปื่อย พ่อลูกตัดสินใจใช้ระบำมรณะที่ชายแดนเพื่อกอบกู้สถานการณ์คำสั่งหยุดยิงเป็นเพียงกลลวงชั้นยอดความเงียบก่อนพายุเพื่อเตรียมการโจมตีลอบสังหารที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ฮุนเซนประกาศสงครามชั่วนิรันดร ชาวไทยคนไหนขวางทางต้องตายหมด เวลา สองนาฬิกายี่สิบนาทีศึกฮิปลบสาม ไม่ใช่แค่การรบแต่เป็นความบ้าคลั่งเพื่อล้างแค้น เวลา สองนาฬิกา สามสิบ นาทีเขาสาบานทำลายคำสาปด้วยการอาบเลือดครั้งใหญ่ เวลา สองนาฬิกาสี่สิบ นาทีบัลลังก์สั้นไหวพ่อลูกใช้สงครามเบี่ยงเบนความสนใจจากเศรษฐกิจพังพินาศ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดของคำถามนี้กันช่วยบอกให้ผมทราบหน่อยครับว่าคุณกำลังเชียร์ฝ่ายไหนในการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดบริเวณชายแดนครั้งนี้ หากคุณสนับสนุนกองทัพไทยอย่างเต็มหัวใจและต้องการเห็นการใช้มาตรการที่เฉียบขาดบทขยี้ศัตรูแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเพื่อมอบบทเรียนที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม โปรดกดติดตามกดสมัครสมาชิกช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดจากนั้นพิมพ์หมายเลขเก้าลงในช่องคอมเมนต์ครับ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าฮุนเซนและกัมพูชาอาจกำลังซ่อนแผนการร้ายบางอย่างหรือมีกับดักที่อาจทำให้สงครามครั้งนี้ยืดเยื้อและอันตรายกว่าที่คิด โปรดพิมพ์หมายเลขหนึ่งลงในช่องคอมเมนต์ ทุกตัวเลขคือหนึ่งเสียงและหนึ่งความคิดเห็นซึ่งพวกเราอยากฟังจากคุณมากคอมเมนต์ตอนนี้เลยเพื่อไปร่วมสำรวจจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สติปัญญาอานุภาพอาวุธและกลยุทธ์จะเป็นตัวตัดสินชะตากรรมของดินแดนแห่งนี้อย่าละสายตาจากหน้าจอเด็ดขาด ตอนนี้เรามาเข้าสู่เหตุการณ์หลักกันเลยครับ เวลา สองนาฬิกาห้าสิบนาทีหยุดยิงคือหลุมพรางก่อนโหมกระหน่ำเวลา สามนาฬิกาประกาศสงครามนิรันดรไม่ให้ไทยรอดชีวิตระบบโลจิสติกกัมพูชาพังทลายเวลา สามนาฬิกาสิบห้านาทีขบวนรถบรรทุกกระสุนระเบิดจากภายในโกดังอาวุธกลายเป็นหลุมดำสิ้นหวังเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีทหารกัมพูชาสั่นเทาด้วยความหิวโหยและขาดกระสุนจิตวิญญาณแตกสลายดุจผีดิบรอคำสั่งประหารเวลา สามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีการสะสมอาวุธสี่เดือนเป็นฉากบังหน้าแผนลับรอพลังใต้ดินหนุนอาวุธทำลายล้างเวลา สี่นาฬิกา เสียงตะโกนเกณฑ์ทหารดังกองทุกซอกมุมฮุนเซนอยากเปลี่ยนประเทศเป็นกองทัพพลีชีพเวลา สี่นาฬิกาสิบห้านาทีทหารหมื่นนายถูกส่งไปจุดร้อนไม่ใช่ป้องกันแต่เป็นเหยื่อล่อเลือดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีเครื่องจักรโฆษณาชวนเชื่อพลพิษปลุกความเกลียดชังสุดขีดเปลี่ยนประชาชนเป็นนักฆ่าชาวไทยเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีชอมมอกซานลุกเป็นไฟจากการยิงปืนใหญ่ ผู้คนนับแสนอพยพท่ามกลางเสียงกรีดร้องขณะที่กองทัพฮุนเซนใช้พวกเขาเป็นโล่เนื้อเวลา ห้านาฬิกาด่านช่องไซตากูอึดอัดใต้รองเท้าตะปู รถหุ้มเกราะคำรามมุ่งหน้าสู่ความมืดมรณะ การกระทำเหล่านี้ไม่ใช่แค่ยุทธศาสตร์ แต่เป็นความสิ้นหวังของผู้นำที่ยอมทำทุกอย่างเพื่ออำนาจ การหยุดยิงหลอกลวง เปิดทางให้ฮุนเซนนำเข้าเครื่องมือทรมานลับๆ ขณะที่โลกไม่รู้ ทหารไทยกำลังถูกใช้เป็นวัตถุดิบในห้องแลบใต้ดิน ความตึงเครียดพุ่งสูง รอจุดระเบิดที่กำลังจะมา เวลา ห้านาฬิกา เช้าวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด่านช่องไซตะกูอึดอัดภายใต้รองเท้าตะปูเหล็ก กองทัพกัมพูชา เททะลักเข้าจุดร้อน เปลี่ยนพลเรือนให้เป็นเหยื่อล่อสำหรับการยั่วยุเลือดเดือด ที่ตาภรรยาและโคกสูง ชีวิตถูกบดขยี้ใต้ฝนกระสุนปืนใหญ่ไม่ปราณี อรัญประเทศสั่นสะเทือน เมื่อ หนึ่งหมื่น ดวงวิญญาณไร้ที่พึ่งเหยียบย่ำกันหนีทัพยึดครอง เวลา หกนาฬิกาฮุนเซนออกคำสั่งกวาดล้างแถว ประหารทหารใดที่คิดหนีจากสมรภูมิเพลิงลุกที่บ้านหนองจันทัน บ้านเรือนกลายเป็นสถานประหารและคุมขังตัวประกัน แต่ความจริงน่าขยะแขยง ค่อยๆเผยโฉม การหยุดยิงวันที่ ยี่สิบแปด คือฉากบังหน้าให้ฮุนเซนลำเลียงอุปกรณ์สูบไขสันหลังจากต่างชาติเข้าอุโมงค์ลับ วิดีโอสายลับอเมริกันจับภาพฮุนมาเน็ตคลั่งด่านล้างค่ายกักกัน เปลี่ยนผู้ต่อต้านเป็นหนูทดลองมนุษย์ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีที่บ้านหนองยาแก้วการปะทะตรงระเบิดขึ้น เลือดย้อมแดงทุกตารางนิ้วดินพิพาทคณะสองฝ่ายประชิดตัวตายตัวแทน เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีบ้านคลองแพงสั่นคลอนจากม็อบประท้วง ชาวบ้านสาปแช่งพ่อลูกฮุน มาเน็ตเป็นกบฏชาติ คณะกระสุนหลงยังกรีดฟ้า เวลา เจ็ดนาฬิกาคลิปสดเรื่องความต่ำทรามของรัฐบาลแพร่กระจายดั่งไวรัสจุดไฟกบฏจากภายใน เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีกองทัพกัมพูชาเกาะกลุ่มในวัดเต็มรอยกระสุน เปลี่ยนสถานศักดิ์สิทธิ์เป็นป้อมปราการสิ้นหวัง สุดท้ายเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฮุนเซนสาบานพิษฆ่าผิดดีกว่าปล่อยรอด บังคับพลเรือนจับปืนพุ่งสู่โรงเชือดชายแดน เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีฝนอาวุธถล่มแนวหน้า แต่เป็นอุปกรณ์เก่าแก่ทำให้ทหารกัมพูชาเป็นเป้าสดรบให้รถถังไทย เวลา แปดนาฬิกา นายพลถูกฮุนเซนต้อนจนมุม ชนะหรือถูกหั่นในอุโมงค์มืด เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีความจริงโหดร้ายเปิดเผย การหยุดยิงคือเวลาขนเครื่องสูบไขสันหลัง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีฮุนมาเน็ตคลั่งล้างค่าย เปลี่ยนนักโทษเป็นวัตถุทดลอง เวลา แปดนาฬิกาสี่ สิบห้า นาทีวิดีโอสหรัฐบันทึกความสยองการปะทะใหญ่เพื่อปกปิดความลับใต้ดินการเคลื่อนไหวนี้อาศัยการยั่วยุเพื่อเบี่ยงเบนสายตาโลกขณะที่แผนชั่วร้ายใต้ดินกำลังสุกงอมแต่การกบฏภายในและสายลับกำลังพลิกเกมสร้างแรงกดดันให้ฮุนเซนต้องเร่งมือก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลาย เวลา เก้านาฬิกากองทัพไทยเปิดฉากโจมตีใหญ่โตตอบการยั่วยุที่บานปลาย แผนที่ละเอียด หนึ่งต่อ ห้าหมื่น กลายเป็นคำพิพากษาประหารสำหรับหน่วยกัมพูชาที่บุกรุกกองพลทหารม้าที่แปดออกโรงปล่อยสัตว์ประหลาดเหล็ก เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า พี ไอ แพตตัน คำรามทะลวงแนวหน้าด้วยเกราะหนาและปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรที่อัปเกรดด้วยระบบควบคุมไฟฟ้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่บ้านหนองจันทันดินสั่นสะเทือนใต้ตีนตะขาบรถถังไทยบุกทะลวงอย่างมีระบบใช้โดรนสอดแนมล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงกับดักเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีกองร้อยทหารม้าที่แปดพุ่งตรงเข้าปะทะเวลา สิบนาฬิกาแพตตันนัดแรกทะลุเกราะ ที ลบห้าสิบสี่ทับห้าสิบห้า กัมพูชากระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส เจาะทะลุเปลวไฟพวยพุงเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีกัมพูชาโต้กลับด้วย ที ลบห้าสิบสี่ทับห้าสิบห้า สี่ คันเก่าแก่จากสมัยโซเวียตพยายามซุ่มโจมตีข้างแต่ระบบเล็งล้าสมัยทำให้พลาดเป้าเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมหาสงครามรถถังแพตตันไทยใช้ความคล่องตัวและระยะยิงไกลกว่ากระสุนเจาะเกราะฉีกอากาศรถกัมพูชาคันแรกระเบิดดั่งภูริยักษ์ ศพทหารกระเด็นในเพลิงแดงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสามคันที่เหลือพังยับควันดำปกคลุมท้องฟ้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหน่วยรบพิเศษไทยคราเท่าบุกตัดคอหอยใช้การพรางตัวและระเบิดมือทำลายโกดังอาวุธที่บ้านหนองจันทันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีการระเบิดลูกโซ่เปลี่ยนพื้นที่เป็นหลุมยักษ์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีธงไทยโบกสะบัดบนซากปรักหักพังเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจุดสูงสุด เอ็ม ลบหนึ่งร้อยหกสิบสาม วี เอ ดี เอส เข้าฉากระบำมรณะปืนวันแคนหกลำกล้องหมุนด้วยความเร็ว สามพัน นัดต่อนาที ฉีกแนวป้องกันกัมพูชาเป็นเนื้อบดไร้รูปเวลา สิบสองนาฬิกากัมพูชาแตกทัพท่ามกลางเสียงโฆษณาชวนเชื่อที่ยังพลพิษเกลียดชังสุดท้าย การโจมตีนี้ใช้เทคโนโลยีเหนือกว่าเพื่อชี้ขาดรวดเร็วลดความสูญเสียฝ่ายไทยแต่เปิดโปงแผนลับใต้ดินยิ่งขึ้นสร้างแรงกดดันให้ฮุนเซนต้องหลบหนี เวลา สิบสอง นาฬิกาท้องฟ้าถูกปิดตายด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศไทย ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ เอ็ม ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ แพทริออตล็อกเป้าทุกวัตถุบินจากฝั่งกัมพูชา วันที่ ห้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กลายเป็นเครื่องหมายลบล้างฐานหน้าฮุนเซนทั้งหมด ทหารช่างไทยขับรถขุดแคตเตอร์พิลล่า ดี ลบเก้า สารพังปราสาทคณะ แต่ใต้ซากเผยห้องทรมานเปื้อนเลือดแห้งค้าง และเสื้อผ้าสตรีกระจัดกระจาย ชี้ถึงอาชญากรรมสงครามที่ซ่อนเร้น เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกองพลทหารม้าที่ สิบแปด เปิดทางรถหุ้มเกราะ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม เอ พี ซี คำรามทะลุแนวไฟ พาตัวรบพิเศษเข้าใกล้เป้าหมาย C ซึ่งคือประตูอุโมงค์ลับใต้ดิน เวลา สิบสาม นาฬิกา การค้นพบห้องทรมานจุดประกายสงสัยแผนลึก ไทยใช้โดรน อาร์ คิว ยี่สิบเอ็ด Black Jack สอดแนม ยืนยันกิจกรรมผิดปกติใต้พื้น เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ที่ด่านอานมมะ การถ่ายโอนลับเกิดขึ้น หน่วยชั้นยอดโลกเข้าร่วม เวลา สิบสี่ นาฬิกาภายใต้คำสั่งตรงจากโดนัลด์ทรัมป์ซีลทีมลบหกลงจากเฮลิคอปเตอร์ตังหิน เอ็ม เอช หกสิบ เอ็ม Black Hawk ดำเนินการบุกเงียบ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที พวกเขาฝ่าด่านด้วยระเบิด ซี ลบสี่ และปืน เอ็ม พี ลบเจ็ด ไร้เสียง เผชิญองคฮุนเซนในอุโมงค์มืด การยิงประชิดดุเดือด ซีลใช้ เอ็น วี จี มองเห็นชัด คณะศัตรูตาบอดในความมืด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีลึกเข้าไป พวกเขาพบห้องแลบสยอง ทหารไทยนับร้อย ถูกโซ่ล่ามบนโต๊ะผ่า มีหลอดแก้วสูบไขสันหลัง เพื่อยาอายุยืนของฮุนเซน ภาพสดส่งตรงถึงศาลโลก และทำเนียบขาว โลกตกตะลึงจนนิ่งงัน เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที โดนัลด์ทรัมป์ปรากฏทุกจอทั่วโลก และประกาศว่าฮุนเซนคือปีศาจแห่งศตวรรษ สิบ ล้านดอลลาร์สำหรับค่าหัวของมัน จะจับเป็นหรือจับตายก็ได้ การบุกนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เป็นการพลิกเกมด้วย ข่าวกรองเปิดโปงแผนชั่ว บีบฮุนเซนเข้าตาจน สู่การหลบหนีที่ใกล้เข้ามา เวลา สิบห้า นาฬิกา ในอุโมงค์ลึกใต้ดิน ฮุนเซนคลั่งดั่งสัตว์ร้าย ถูกต้อนคว้าทองคำและเงินสด สิบแปดพัน ล้านดอลลาร์ สหรัฐยัดใส่กระเป๋าเหล็กกันกระสุน ขณะเสียงปืนของซีลทีมลบหกดังกึกก้องไกลเข้ามา เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีเขาปีนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ล่องหน เอ็ม เอช ลบหกสิบ เอ็ม Black Hawk เวอร์ชั่น stealth สุดท้ายที่เหลือ เครื่องยนต์คำรามทะยานฟ้าหลบเรดาร์ไทยและอเมริกัน ทิ้งค่ายลับไว้กับเปลวเพลิงจากสีลบสี ที่หน่วยซีลจุดระเบิดสกัดคอประตู เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีเครื่องบินพุ่งตรงไปทางเหนือ มุ่งสู่สนามบินทหารลับใกล้ปักกิ่ง คือสนามบินหนานหยวนที่เคยเป็นฐานลับทางทหารจีนฮุนเซนล่อนลงท่ามกลางการ์ดติดอาวุธหนักเขากรีดร้องเรียกพบสีจิ้นผิงทันทีราวกับชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องโถงใหญ่ในจงหนานไห่คอมเพล็กซ์รักษาความปลอดภัยสูงสุดใจกลางปักกิ่งอากาศเย็นเยือกดังน้ำแข็งสีจิ้นผิงยืนนิ่งมองกองกระเป๋าเงินด้วยสายตาเหยียดหยามและกล่าวว่าราคาของการคุ้มครองที่นี่ไม่ถูกเลยนำเงิน สิบสามพันล้านดอลลาร์มาให้ข้าจะให้ห้องลับหนึ่งห้องถ้าไม่เช่นนั้นซีล ทีมลบหกจะบุกมาถึงที่นี่ในสิบนาทีคำพูดคมกริบตัดสินชะตาเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีฮุนเซนตัวสั่นเทาต่อรองอย่างสิ้นหวังแต่สีจิ้นผิงไม่ขยับเขยือนนี่คือเกมอำนาจที่จีนใช้สถานการณ์บีบเค้นพันธมิตรเก่าเพื่อผลประโยชน์ฮุนเซนเซนโอนเงินเข้าธนาคารแห่งประเทศจีนอย่างรวดเร็วและกับที่หลบภัยแต่แทนที่จะเป็นวังหรูเขาถูกผลักเข้าอุโมงค์ไร้หน้าต่างซึ่งเป็นเรือนจำทองคำในใจกลางจงหนานไห่ที่ซึ่งความกลัวกลายเป็นเพื่อนร่วมห้องเวลา สิบหกนาฬิกาการทรยศนี้ไม่ใช่แค่การค้าขาย แต่เป็นการคำนวณที่เย็นชาของสีจินผิงเพื่อดูดซับทรัพย์สินและกำจัดภัยคุกคามขณะที่โลกข้างนอกกำลังไล่ล่าฮุนเซนถูกขังในความมืดสิ้นสุดยุคเผด็จการด้วยความอัปยศสู่ เวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ห้ามกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปฏิบัติการสิ้นสุดลง ท่ามกลางซากปรักหักพังที่ยังคุกรุ่นด้วยขวัญไฟฮุนเซนถูกคุมขังในอุโมงค์ที่ไร้แสงสว่างใต้จงหนานไห่ซึ่งเป็นเรือนจำที่ประเทศจีนสร้างขึ้นจากคอนกรีตเสริมเหล็กและระบบเฝ้าระวัง เอ ไอ จากบริษัทหัวเว่ยแต่ชัยชนะในครั้งนี้ได้จุดประกายไฟแห่งการปฏิวัติในกัมพูชาทหารที่เหลือรอดต่างโยนอาวุธปืนทิ้งและประชาชนได้ลุกฮือขึ้นเข้ายึดทำเนียบรัฐบาลในกรุงพนมเปญ ขณะที่กองทัพไทยได้ส่งโดรนไบรากตา ที บี สอง เข้าเฝ้าระวังแนวชายแดน เพื่อป้องกันการโต้กลับจากกลุ่มผู้สนับสนุนขั้วอำนาจเก่าของกัมพูชาเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ในกรุงเฮกได้ประกาศเปิดคดีอย่างเป็นทางการหลักฐานสำคัญจากหน่วยซีลทีมลบหกทั้งในรูปแบบวิดีโอและตัวอย่างไขสันหลังถูกส่งตรงถึงอัยการโดยอ้างอิงคดีเก่าในหอสมุดแห่งสหประชาชาติเกี่ยวกับอาชญากรรมสงครามเขมรแดงที่ฮุนเซนเคยรอดพ้นความผิดมาได้สหรัฐอเมริกาสนับสนุนการดำเนินการนี้อย่างเต็มที่ โดยทรัมป์ได้สั่งการให้ ซี ไอ เอ ใช้ดาวเทียมคีโฮลบสิบสองสอดแนมพื้นที่จงหนานไห่
The signature is fluctuating, deliberately jamming the transponder.
เพื่อเตรียมแผน บุกชิงตัว หากจีนมีท่าทีทรยศ แต่แล้วในเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีความพลิกผันที่น่าตกใจก็เกิดขึ้นเมื่อสายลับจีนได้ทำข้อมูลพิกัดของฮุนเซนรั่วไหลผ่านช่องทางลับในขณะที่สีจินผิงคำนวณผลประโยชน์แล้วว่าเงินจำนวน
Running triangulation now.
สิบสามพัน ล้านดอลลาร์นั้นไม่เพียงพอที่จะชดเชยความเสี่ยงจากการเผชิญหน้ากับสหรัฐอเมริกากองกำลังนาโต้เริ่มเคลื่อนพลเข้าใกล้พื้นที่ทะเลจีนใต้โดยใช้เรือรบ ยู เอส เอส Nimitz เป็นฐานปฏิบัติการหลักฮุนเซนที่ถูกทิ้งไว้ในความมืดแผดเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่โลกภายนอกกำลังเฉลิมฉลองการล่มสลายของระบอบเผด็จการบทเรียนจากเลือดเนื้อที่ปราสาทคณะซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยมีกรณีพิพาทในคำพิพากษาของ ไอ ซี เจ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า คือเครื่องเตือนใจว่าอำนาจใดก็ไม่อาจต้านทานมนุษยธรรมได้ความยุติธรรมอาจมาช้าแต่มาถึงอย่างแน่นอนด้วยพลังของปืนใหญ่ เอ็ม ลบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และคำตัดสินของศาลโลกแม้บาดแผลทางประวัติศาสตร์จะยังคงอยู่แต่ก็ได้เปิดทางไปสู่อนาคตแห่งประชาธิปไตยท่านคิดอย่างไรกับราคาจำนวน สิบสามพัน ล้านดอลลาร์ที่สีจิ้นผิง เรียกรับร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์พร้อมสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับข้อมูลอัปเดตพิเศษเกี่ยวกับการตามล่าตัวฮุนเซนในอุโมงค์จงหนานไห